วันนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมก็เป็นวันเริ่มงานของพวกเรา ในงานบุญเปิดสามแดนโลกธาตุ ซึ่งองค์หลวงตาท่านได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์ ปฏิบัติมาจนกระทั่งเป็นประเพณีของวัดป่าบ้านตาดเรา ในวันที่ สามสิบ เป็นวันบุญ ที่คณะศิษยานุศิษย์ ครูบาอาจารย์จะได้ร่วมบุญกัน เพื่ออุทิศบุญกุศลทั้งหลายไปให้แก่เปตชน ของเราแต่ละท่านแต่ละคน เพราะเราเกิดมาในชีวิตนี้ ก็ล้วนแต่ ได้ผู้ที่มีพระคุณของเรา ก็นับตั้งแต่ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นมิตร ได้สนับสนุนส่งเสริมอุปถากเรา จนกระทั่งเรามีชีวิตเติบใหญ่มีความมั่นคง มาถึงทุกวันนี้ เราก็เพราะเราได้ผู้ที่มีพระคุณของเรา มากหน้าหลายตา ที่เป็นผู้ให้เรามาแต่เก่าก่อน เพราะนั้นในขณะที่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นยังดำรงขันยังมีชีวิตอยู่ เราก็ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจ ในการสงเคราะห์ในการเจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันหรือในการช่วยเหลือกันมาอย่างอย่างยาวนาน เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นบางท่านบางคนก็ได้ล่วงลับไปแล้ว แต่ท่านที่ยังมีชีวิตอยู่เราก็ยังได้เกี่ยวข้องกันอย่างมีน้ำจิตน้ำใจ ด้วยความเอื้อเฟื้อเจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันสงเคราะห์ช่วยเหลือกันมา แต่ท่านที่ล่วงลับไปแล้วพ้นวิสัยที่ท่านจะได้มาอาศัย ข้าวน้ำซ้ำปลาวัตถุสิ่งของ ซึ่งเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ร่างกาย แต่เมื่อท่านล่วงล่วงไปแล้ว ก็หมด ความหมายไปกับวัตถุสิ่งของต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น แต่จิตใจของท่านก็ยังคงอยู่ จิตนั้นต้องอาศัยบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเราระลึกถึงพระคุณของท่านทั้งหลายเหล่านั้น เรามีโอกาสในการสร้างบุญไว้เราก็อุทิศบุญไปให้แก่ท่านเหล่านั้น โดยเฉพาะในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่องค์หลวงตา ที่ได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์ ปฏิบัติมานั้น ก็ด้วยจิตเจตนาเน้นว่าเราจะทำบุญอุทิศ บุญกุศลไปเพื่อ ผู้มีพระคุณของเราที่ได้ลงรับดับขันไปแล้ว อย่างไม่มีขอบไม่มีเขตไม่มีประมาณจึงเรียกว่าเปิดสามแดนโลกธาตุ เราอุทิศไป ทั่วทุกหนทุกแห่ง ตลอดจนสามโลกธาตุ เพราะฉะนั้นในวันนี้วันที่ยี่สิบเก้า ภาคค่ำ ทุ่มหนึ่งเราก็จะได้ลงศาลา สวดมนต์ไหว้พระเป็นการบูชา คุณองค์หลวงตา แล้วก็จะมี การปรารภธรรมะ ฟังข้ออัดข้อธรรม ปฏิบัติธรรมกัน จนเวลาพอประมาณ ส่วนในวันพรุ่งนี้วันวันงานวันที่สามสิบพฤษภาคม ภาคเช้าเราก็จะมีการ ใส่บาตร ถวายภัตตาหาร แล้วก็บังสุกุลกองบังสุกุล ถวายสังฆทาน แล้วก็จะได้ ถวาย แจกจ่ายถวายคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ตามวัดต่างๆทั้งหลายไป เพื่ออุทิศบุญกุศลไปให้แก่เปตชนของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคน นี่แหละเป็นงานในวันเปิดสามแดนโลกธาตุ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าจึงเป็นวันเริ่มต้น ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันงานบุญอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น งานที่องค์หลวงตา ได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์ ปฏิบัติมานั้น องค์หลวงตาจะท่านจะทำอะไรก็ตาม ท่านจะทำด้วยความมั่นใจของท่าน ว่าสิ่งที่ท่านทำ นำพาคณะศิษยานุศิษย์ทำนั้น ไม่ผิดธรรมผิดวินัย แต่เป็นสิ่งที่ให้คุณให้ประโยชน์ต่อผู้ทำได้อย่างแท้จริง นี่องค์หลวงตาท่านก็พูดอยู่เสมอ เพราะนั้นในฐานะที่เราเป็นศิษยานุศิษย์ เราก็ควรตั้งตนอยู่ในความเชื่อมั่น ในสิ่งที่องค์หลวงตาได้นำพา ปฏิบัติหรือทำมา เมื่อเรามีความตั้งมั่นเชื่อมั่น ในสิ่งที่องค์หลวงตาได้นำพาประพฤติปฏิบัติมาแล้วนั้น เราก็ควรอย่างยิ่งที่ปฏิบัติตามองค์หลวงตา เพื่อความเป็นสิริมงคล ในชีวิตของพวกเรา ตลอดจนเปตชนของพวกเรา เพราะนั้นการที่พวกเรามีโอกาสได้ร่วมบุญในการอุทิศบุญกุศลไปให้แก่เปตชนผู้มีพระคุณต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ทราบด้วยญาณวิถีใดได้อนุโมทนาร่วมอนุโมทนาในบุญ ที่เราได้อุทิศไปแล้วนั้น ท่านย่อมมีความภูมิอกภูมิภูมิใจมีความปลื้มปิติ ที่มีพวกเราเป็นเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติเป็นมิตรเป็นสหาย ต่างๆทั้งหลาย อย่างแน่นอน แม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรเราก็ยังไม่เว้น ในการอุทิศไปให้แก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้น อันนี้ก็แม้จะมี มีเจ้ากรรมนายเวรอยู่ก็คงจะเป็นอโหสิกรรมไปได้ เพราะนั้นเมื่อพวกเราเชื่อมั่นในสิ่งที่องค์หลวงตาได้นำพาประพฤติปฏิบัติและปฏิบัติตามองค์หลวงตา เชื่อว่าการปฏิบัติของพวกเรานั้น จะนำพาชีวิตของเราไปสู่ความสุขความเจริญได้อย่างแท้จริงทุกท่านทุกคนนะ